ก็วันนี้เราก็เลยจะมายกนี่ เมนูอาหารง่ายๆ อันนี้เป็นคะน้าผัดน้ำมันหอย นี่ อันนี้เราก็จะได้ธาตุเหล็กจากเนื้อสัตว์นี่นะคะได้จากหมูแล้วก็คะน้านี้ก็จะมีโฟเลตสูงนะคะ นี่ แล้วก็มีในไข่ เราจะมาถามทุกคนก่อนนะคะ มีคนอยู่ตรงนี้เลย <laughs> เราก็จะถามทุกคนว่าทุกคนเนี่ยรู้จักฮีมไหมอ่ะหลายคนอาจจะงงว่าฮีมคืออะไรนะคะ ฮีมเนี่ยก็คือธาตุเหล็กในอาหารที่อยู่ในรูปแบบของเนื้อสัตว์ พวกเนื้อหมูเนื้อไก่ตับเอยใดๆเอยนะคะ ก็คือร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมเอาไปใช้ได้โดยตรงเลยนะคะ ได้แบบมากถึง 20-30 ส่วนของธาตุเหล็กเลยคือเยอะมาก ส่วนในรูปแบบที่มันไม่ใช่ฮีมเนี่ยก็คือพวกในผักต่างๆ พวกผักผลไม้นะคะ ก็คือจะดูดซึมได้น้อยมากๆนะคะ นี่แล้วก็พวกไข่เหมือนกันไข่แดง แล้วก็อ๋อมันมีพวกนมวัวด้วยที่ ดูดซึมได้น้อยแค่แบบ 3-5 เองอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเราควรที่จะกินเนื้อสัตว์มากกว่ากันนะคะ แต่จริงๆเราก็กินควบคู่กันไปได้นะคะผม แล้วถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะกินยังไงให้แบบว่าได้ธาตุเหล็กที่เพียงพอนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยข้อแรกเลย เราก็ต้องกินพวกเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถดูดซึมธาตุเหล็กได้โดยตรง แล้วก็ดูดซึมได้มากด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กินได้เลยนะคะ พวกหมูตับไก่ กุ้งหอยปลาหมึกอะไรเงี้ยนี่ สามารถกินได้เลย และ2นะคะ เราเนี่ยควรกินเนื้อสัตว์ในรูปแบบของฮีมเนี่ย6-12 ช้อนกินข้าว ช้อนกินข้าวนะ ไม่ใช่ทัพพีนะ ร่างกายนั่นแหละที่บอกไปแล้วว่าร่างกายของเราก็จะดูดซึมได้มากกว่า พวก ผักหรือผลไม้อย่างอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรกิน 6-12 ช้อนกินข้าวนะคะ อย่างที่3นะคะ ถ้าใครที่ชอบกินไข่นี่ โดยเฉพาะไข่แดงนะคะ เราต้องกินอะไรรู้ไหม เราต้องกินวิตามินซีอ่ะควบคู่ไปด้วย เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะดูดซึมธาตุเหล็กในไข่แดงได้มากขึ้นด้วยนะคะ และข้อ 4 นะคะ เราควรกินผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะคะ อย่างเช่นพวกฝรั่งส้มเอยใดๆเอยที่นอตอเคยบอกไปแล้ว เยอะไหมล่ะ สูงไหมล่ะ เขาสามารถที่จะดูดซึมนะคะ ธาตุเหล็กในรูปแบบที่ไม่ใช่ฮีมได้เยอะขึ้นนะคะ และข้อ 5 เนี่ยหลายคนอาจจะแบบไม่รู้แล้วก็ทำเป็นประจำนะคะ ต้อง หยุดทำเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ก็คือที่นอตอบอกไปแล้วตั้งแต่ EP แรกนะคะ บอกว่าข้อควรระวังเนี่ยว่าไม่ควรทานอาหารนะคะ ที่มีธาตุเหล็กสูงควบคู่กับอะไร ก็คือพวกชากาแฟนมสมุนไพรต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาจะเหมือนแบบเป็นตัวขัดขวางในการดูดซึมธาตุเหล็กของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครเนี่ยที่แบบชอบกินข้าวหรือกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยควบคู่กับนมควบคู่กับชากาแฟต่างๆเนี่ยเราต้องลดได้นะคะ ถ้าลดได้ก็ลดนะคะผม และข้อ 6 นะคะ เราควรกินอาหารที่มีวิตามิน A สูง วิตามิน A สูงก็คืออะไร ก็อยู่ในพวกฟักทอง แคร รอทนะคะ แล้วก็พวกมะละกอสุกมะม่วงสุกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราแบบ กินอาหารที่มีวิตามิน A สูงใช่ไหมร่างกายของเราเนี่ยก็สามารถที่จะดูดซึมธาตุเหล็กได้มากขึ้นเหมือนกันครับผม แล้วหลายคนอาจจะถามว่า อ้าว แล้วโฟเลตล่ะ กินยังไงอยู่ในไหน ก็คืออยู่ในพวกผักผลไม้ก็เน้นการกินผักผลไม้นะคะ แล้วถ้าถามว่ากินยังไงให้เพียงพอ เดี๋ยวเรามาบอกกันนะคะ ข้อแรกนะคะ เราควรที่จะเน้นกินผักเนี่ย 4-6 ทัพพี แล้วก็กินผลไม้ 3-5 จานรองถ้วยกาแฟนะคะ จานเล็กๆนะ ไม่ใช่จานแบบเท่าบ้านอย่างนี้นะจ๊ะใจเย็นๆต่อวันนะคะ และอย่างที่2นะคะที่เราบอกไปว่า พวกโฟเลตนะคะ เขาจะอยู่ในผักผลไม้เนี่ย ในผักก็เนี่ยอย่างที่นตบอกเลยก็มีพวกคะน้า พวก กะหล่ำปีบรอกโคลี่อะไรอย่างเงี้ย หน่อไม้ฝรั่งที่นตชอบนะคะ ก็จะอยู่ในนี้ที่มีแบบโฟเลตสูง แล้วก็พวกผลไม้ก็บอกไปแล้วนะคะ ก็จะมีพวกฝรั่งส้มสับปะรดเอยอะไรเอยนะคะ ก็จะมีแบบพวกโฟเลตสูงนะคะ 3นะคะ เราเนี่ยควรเน้นที่จะกินผักผลไม้สด เพราะว่าถ้าการที่เราเอาไปแบบปรุงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโดนความร้อนอะไรอย่างเงี้ย พวกโฟเลตอ่ะมันก็จะลดน้อยลง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรากินสดได้ก็กินนะคะ ข้อ4นะคะ เราควรหลีกเลี่ยงการดื่มสุราแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ เพราะว่านางอ่ะมีผลต่อการดูดซึม แล้วก็การเผาผลาญของโฟเลตด้วย และข้อ5ข้อสุดท้ายนะคะ หญิงวัยเจริญพันธุ์แบบพวกเราเนี่ยก็ควรที่จะแบบมีวิตามินเสริมธาตุเหล็กแล้วก็โฟเลตด้วยนะคะ ก็คือธาตุเหล็กเนี่ย 60 มิลลิกรัม แล้วก็ โฟเลต 2,800 ไมโครกรัมนะคะ ทานสัปดาห์ละ1ครั้ง แค่สัปดาห์ละ1ครั้งแค่นั้นเองและเอาจริงๆแล้วที่นตมาทำคลิปนี้จริงๆเราก็อยากแบบช่วยประชาสัมพันธ์หรือรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแลตัวเองตรงจุดนี้ด้วย เพราะบางคนก็อาจจะแบบคิดว่ามันไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วมันสำคัญต่อผู้หญิงเราๆมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณเอยหรือว่าเรื่องระบบโลหิตของเราเอยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นแบบภาวะโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะทำแบบส่งผลต่อระบบของร่างกายของเรามาแบบทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยต้องเหมือนแบบอยากมาบอกทุกคนว่าเราควรที่จะใส่ใจในเรื่องตรงนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมนะคะ ในนี้เลยสาวไทยแก้มแดงเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมคู่ซี้สวยไม่ซีด Share and Chat นะคะ ร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 เลย คือกิจกรรมของเขาเนี่ยก็จะเหมือนแบบว่าลุ้นรับชุดรางวัลสุดพิเศษหนูเยอะมากเลยจำนวน 280 รางวัล นี่เราก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นเกมในเพจของสาวไทยแก้มแดงได้เลยนะคะนี่เขาก็จะมีเหมือนแบบว่าบอกว่าให้ร่วมกิจกรรมแชร์รูปภาพเมนูอาหารที่มีธาตุเหล็กแล้วก็กรดโฟเลตนะคะเขาก็จะเหมือนว่ามีกิจกรรมเนี่ยร่วมกิจกรรมแชร์รูปภาพเมนูอาหารที่มีธาตุเหล็กและโฟเลตนะคะ เขียนแคปชั่นแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับภาวะโลหิตจางที่เราได้เป็นหรืออาการเนี่ยที่เกิดขึ้นลงใต้ภาพพร้อมกับกดไลค์กดแชร์และก็ติดแฮชแท็กนะคะ คู่ซี้สวยไม่ซีดนะคะ แล้วก็แฮชแท็กสาวไทยแก้มแดงค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดเล่นเกมร่วมกิจกรรมรับของรางวัลต่างๆ มากมายได้นะคะ ในเพจของสาวไทยแก้มแดงนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว วันนี้ดูแบบมีประโยชน์แล้วก็มีสาระมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าแบบผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบเป็นทางการนิดนึง เราก็อยากจะแบบจริงจังให้กับทุกคนนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลดีๆ ตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากมีอะไรสอบถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเตือนไว้ด้วยนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย